แน่นอน ด้านล่างคือสคริปต์พากย์เสียง YouTube ภาษาไทยความยาวประมาณ พันห้าร้อย คำเกี่ยวกับรถไฟ Ayara Royalliner Train สองพันยี่สิบห้า สำหรับช่องของคุณ ขีดขีดขีด รถไฟสายใหม่ที่ทุกคนพูดถึงในปี สองพันยี่สิบห้า นี้ไม่มีใครไม่รู้จักกับชื่อ Ayara Royalliner รถไฟสุดหรูระดับราชนิกูลที่สร้างขึ้นเพื่อเปลี่ยนประสบการณ์การเดินทางของคนไทยให้หรูหราเหนือระดับ รถไฟขบวนนี้ไม่ใช่เพียงแค่ระบบขนส่งมวลชนธรรมดา แต่คือสัญลักษณ์ของความสง่างาม วิศวกรรมล้ำสมัยและการบริการระดับ หก ดาวที่ยังไม่เคยมีมาก่อนในวงการรถไฟไทย Ayara Royalliner ได้รับการออกแบบโดยทีมวิศวกรจากญี่ปุ่นและเยอรมนี ร่วมมือกับนักออกแบบไทยเพื่อผสมผสานความงดงามแบบไทยประยุกต์เข้ากับเทคโนโลยีโลกอนาคต ตัวขบวนรถไฟใช้วัสดุคาร์บอนไฟเบอร์ผสมโลหะเบาชนิดพิเศษ เพื่อลดน้ำหนักเพิ่มความเร็วและประหยัดพลังงาน ความเร็วสูงสุดของ Ayara Royalliner อยู่ที่ สามร้อยสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่ด้วยการออกแบบระบบกันสะเทือนแม่เหล็กและรางพิเศษแบบไฮบริด ทำให้ผู้โดยสารแทบไม่รู้สึกถึงแรงกระแทกหรือเสียงรบกวนใดๆขณะวิ่งความเงียบความลื่นไหลและความเสถียรของขบวนนี้จึงถูกยกให้เป็นรถไฟที่เงียบที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ด้านในของขบวนรถ Ayara Royalliner แบ่งออกเป็นทั้งหมด ห้า ระดับที่นั่งซึ่งประกอบด้วย Royal First Suite Grand Executive Premium Class Elegant Economy และ Joy Cabin สำหรับครอบครัวทุกที่นั่งถูกออกแบบอย่างพิถีพิถันให้รองรับการใช้งานทั้งระยะสั้นและระยะไกล ใน Royal First Suite ห้องโดยสารแบบส่วนตัวมีเพียง หก ห้องต่อขบวนแต่ละห้องตกแต่งด้วยไม้สักทองแท้ ผนังบุผ้าไหมไทยเครื่องนอนที่ใช้เป็นแบรนด์เดียวกับโรงแรมระดับ เจ็ด ดาวระบบปรับอากาศอัตโนมัติควบคุมด้วย เอ ไอ และจอเลดขนาด เจ็ดสิบ นิ้วพร้อมระบบเสียง Dolby Atmos รอบทิศทางมีพนักงานบริการส่วนตัว หนึ่ง คนต่อ สอง ห้องตลอดการเดินทาง Grand Executive Class เน้นความกว้างขวางแต่ไม่ลดทอนความหรูหรา ที่นั่งสามารถเอนราบได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาพร้อมปุ่มนวดหลังจากญี่ปุ่นมีช่องชาร์จอุปกรณ์แบบไร้สาย Wi-Fi แปดจี พร้อมระบบ เอ อาร์ Navigation แสดงแผนที่ สาม มิติของสถานที่ที่รถไฟวิ่งผ่าน Premium Class ถือเป็นคลาสยอดนิยมสำหรับนักธุรกิจ ที่นั่งหนังแท้จากอิตาลีเบาะปรับไฟฟ้าโต๊ะทำงานส่วนตัวและมีเครื่องกรองอากาศระดับ เอช อี พี เอ ในแต่ละช่องพื้นที่เก็บสัมภาระส่วนตัวอยู่ด้านบน พร้อมตู้ล็อกเกอร์ที่มีระบบล็อกด้วยใบหน้า Elegant Economy คือชั้นประหยัดที่ไม่ธรรมดาเพราะเน้นการออกแบบที่หรูหราแต่มอบความคุ้มค่า พื้นที่วางขากว้างถึง หนึ่งร้อยสิบ เซนติเมตร ระบบปรับแสงตามสภาวะแวดล้อม และสามารถสั่งอาหารผ่านแอปพลิเคชันภายในรถได้ตลอดเวลา Joy Cabin สำหรับครอบครัวและเด็กถูกออกแบบมาให้สนุกสบายและปลอดภัยเบาะนั่งสามารถปรับเปลี่ยนเป็นเตียงคู่ หรือเบาะนั่งวงกลมสำหรับการพูดคุย พร้อมจอแสดงผอพึ่งลอลิง สามร้อยหกสิบ องศา และห้องน้ำเฉพาะสำหรับเด็ก เรื่องความปลอดภัย Ayara Royalliner มีระบบป้องกันอุบัติเหตุ หก ชั้นตั้งแต่ระบบตรวจจับความเร็วอัตโนมัติ กล้อง เอ ไอ วิเคราะห์สภาพรางล่วงหน้า ยี่สิบ กิโลเมตร ไปจนถึงระบบเบรกสนามแม่เหล็ก และระบบหยุดขบวนอัตโนมัติในกรณีฉุกเฉิน รถทุกขบวนมีโดรนติดตั้งในตัวสำหรับตรวจสอบสภาพรอบขบวนเมื่อจอดฉุกเฉินในพื้นที่ห่างไกล ห้องอาหารใน Ayara Royalliner ก็ไม่แพ้ห้องอาหารหรูระดับมิชลินในโรงแรมระดับโลก ทุกเมนูผ่านการรังสรรค์โดยเชฟชื่อดังในประเทศไทย และวัตถุดิบสดใหม่ถูกส่งตรงจากฟาร์มออร์แกนิกในจังหวัดต่างๆ มีทั้งอาหารไทยอาหารยุโรปอาหารญี่ปุ่น และเมนูสำหรับผู้แพ้อาหาร เช่น gluten free วีแกนฮาลาลและเจ ระบบการจองตั๋ว Ayara Royalliner ใช้แพลตฟอร์มดิจิทัลแบบ Smart Identity โดยไม่ต้องใช้ตั๋วกระดาษผู้โดยสารเพียงสแกนใบหน้าเมื่อเข้าชานชาลา และใช้แอปพลิเคชันสำหรับสั่งอาหาร เช็คตำแหน่งรถจองห้องพักในจุดหมาย และแม้กระทั่งเรียกรถ อี วี รับส่งถึงปลายทาง จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งคือพื้นที่ห้องประชุมแบบ Sky Conference ที่สามารถจัดประชุมระหว่างการเดินทางได้ รองรับผู้เข้าร่วมถึง ยี่สิบสี่ คนพร้อมจอแสดงผลขนาดใหญ่ Wi-Fi ความเร็วสูง และเครื่องแปลภาษาอัตโนมัติแบบเรียลไทม์ Ayara Royalliner ยังใส่ใจเรื่องสิ่งแวดล้อมโดยใช้ระบบพลังงานไฟฟ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จากสถานีชาร์จพลังงานแสงอาทิตย์และพลังลมของ เอส อาร์ ที เองพลังงานที่เหลือยังถูกส่งกลับเข้าสู่โครงข่ายด้วยระบบ smart grid เพื่อใช้ต่อในชุมชนต่างๆที่รถไฟวิ่งผ่าน เส้นทางหลักของ Ayara Royalliner เริ่มต้นจากสถานีกลางกรุงเทพมหานครไปยังเชียงใหม่ขอนแก่นนครราชสีมาหาดใหญ่และภูเก็ต แต่ละเส้นทางจะมีขบวนออกทุก สอง ชั่วโมง และในช่วงเทศกาลจะมีการเพิ่มรอบเสริมแบบ Express Non-Stop ที่ใช้เวลาเดินทางเพียง สาม ชั่วโมงจากกรุงเทพมหานครเชียงใหม่ ห้องสุขาภายในรถยังถือเป็นอีกหนึ่งนวัตกรรม มีระบบดูดอากาศอัจฉริยะพร้อมสเปรย์น้ำหอมอัตโนมัติจากดอกไม้ไทย เช่นดอกมะลิดอกจำปีและกลิ่นสมุนไพรสดจากธรรมชาติอีกทั้งยังใช้ระบบรีไซเคิลน้ำเพื่อเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม นอกจากนี้รถไฟ Ayara Royalliner ยังมีห้องพักแบบแคปซูล pod สำหรับนักเดินทางคนเดียวที่ต้องการนอนพักระหว่างทาง ในราคาที่ประหยัดแต่ออกแบบด้วยวัสดุเกรดโรงแรม มีระบบเก็บเสียงภายในแคปซูลและพนักงานดูแลตลอดขบวน ไม่ว่าจะเป็นนักธุรกิจครอบครัวนักท่องเที่ยวหรือนักเดินทางไกล Ayara Royalliner คือคำตอบใหม่ของการเดินทางที่เหนือชั้น ตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์ นี่คือก้าวสำคัญขององค์การพัฒนาระบบรางไทย ที่ไม่ใช่แค่ขนส่งผู้คนจากที่หนึ่งไปอีกที่หนึ่ง แต่คือการสร้างประสบการณ์สร้างภาพลักษณ์ใหม่และสร้างมาตรฐานใหม่ให้กับรถไฟไทยสู่เวทีระดับโลก Ayara Royalliner ไม่ใช่เพียงขบวนรถไฟ แต่มันคือความภูมิใจของประเทศไทย บนรางเหล็กแห่งอนาคต ขีดขีดขีด หากคุณต้องการให้ฉันเขียนคำอธิบายวิดีโอ ชื่อวิดีโอ หรือแท็กวิดีโอสำหรับ YouTube ต่อโปรดบอกได้เลยครับ